จบกันด้วยดีไร้มือที่ 3 เปิด 6 คู่รักเลิกกันแล้ว แม้จะคบกันมานานกว่า 10 ปี คงไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับการจากลาในครั้งนี้ เมื่อความรักมาถึงจุดที่ต้องจบลงทำได้เพียงยอมรับความจริงและเดินหน้ากันต่อไป จะมีคู่ไหนบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ คู่ที่ 6 โต้งทูพีและเลดี้ปราง จบความสัมพันธ์รัก 10 ปีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แม้ว่าจะคุกเข่าขอแต่งงานอย่างโรแมนติกที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา แต่ก็ไม่อาจไปถึงฝั่งฝันวันวิวาห์ได้ เพราะว่าเส้นทางชีวิตของแรปเปอร์หนุ่มและดาราสาวช่างสวนทางกันครับ คนหนึ่งทำงานหลังตะวันตกดิน ส่วนอีกคนต้องตื่นเช้าไปถ่ายละคร ต่อให้รักกันมากแค่ไหน หากเวลาไม่คลิกกันก็ยากจะสร้างครอบครัว จึงจำเป็นต้องจบแบบเจ็บๆด้วยกันทั้งคู่ครับ คนที่ 5 ปั้นจั่น ปรมะ และมิชิระริสะ แฟนสาวลูกครึ่งญี่ปุ่น เป็นอีกคู่ที่ก่อนหน้านี้รักสุขงอมหวานเจี๊ยบนะครับ แต่หลังจากที่ฝ่ายหญิงบินกลับไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่น ความสัมพันธ์ก็เริ่มที่จะกระท่อนกระแท่น เพราะความห่างของระยะทางทำให้ทั้งสองนั้นตัดสินใจยุติเรื่องราวความรักลงครับ เป็นการจบกันด้วยมิตรภาพที่ดี ไม่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง ปัจจุบันถึงสถานะจะเปลี่ยนไป แต่ก็ยังห่วงและปรารถนาดีต่อกันเสมอครับ คู่ที่ 4 โอ๋ ภัคจีรา และเฟียส มัทุกร ต้องบอกเลยนะครับว่าการแต่งงานไม่ใช่เครื่องการันตีว่าชีวิตจะอยู่เคียงคู่กันตลอดไป ดูอย่างโอและเฟียสสิครับ ที่รักกันมานานถึง 13 ปี แต่ว่าสุดท้ายก็ประกาศเลิกรา ลดความสัมพันธ์จากสามีภรรยา เหลือเพียงความเป็นพี่เป็นน้อง ยืนยันว่าไม่ได้โกรธเกลียดหรือว่ามีเรื่องบาดหมางใจต่อกันนะครับ แค่ชีวิตเดินทางมาถึงจุดอิ่มตัวก็เท่านั้นเองครับ คู่ที่ 3 แพรวา ณิชาภัทรและหน่องธนา เลิกกันทั้งที่ยังรักมากทำเอาหลายคนถึงกับเสียดายครับ เพราะว่าทั้งสองคนเป็นคู่ที่น่ารักมุ้งมิ้ง เคมีเข้ากันสุดๆ แต่กลับไปต่อไม่ได้ เพราะความคิดเห็นไม่ตรงกัน
จบความสัมพันธ์กันแล้วค่ะ เข้ากันไม่ได้ค่ะ มันไม่มีทางไปต่อแล้วอะค่ะ
พยายามปรับจูนหาตรงกลางแล้ว แต่ก็ไม่สำเร็จ จึงเลือกที่จะยุติความรักลง คงเหลือเอาไว้เพียงความทรงจำดีๆครับ คู่ที่ 2 โฟร์ ศกลรัตน์และไทม์ไทยแพลงศิลป์สำหรับคู่รักต่างวัยคู่นี้มี FC ติดตามกันเป็นจำนวนมากครับ เป็นคู่รักขวัญใจเด็กแนวที่คบหากันมานานถึง 7 ปี แต่ก็ไม่อาจจับมือกันไปได้ถึงปีที่ 8 นะครับ ได้ปิดฉากความรักลงแบบเงียบๆ ไม่มีฝ่ายใดออกมา confirm แต่ว่า status IG และการใช้ชีวิตถือเป็นคำตอบได้ดีครับ ว่าสถานะในปัจจุบันคือโสดทั้งคู่ ไม่มีวี่แววมือที่ 3 เข้ามาเอี่ยว หลักๆ น่าจะเป็นเพราะต่างคนต่างโตขึ้น มุมมองความรักจึงเปลี่ยนไปนั่นเองครับ คู่ที่ 1 นิวเคลียร์ หรรษา และดีเจเพชรจ้าวิเชียรจรดปากกาเซ็นใบหย่ากันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ปิดฉากชีวิตรัก 11 ปี เปลี่ยนสถานะจากคู่ชีวิต กลายมาเป็นเพื่อนคู่คิดแทน โดยสาเหตุหลักมาจากทัศนคติที่ไม่ตรงกันครับ พยายามหาทางออกร่วมกันแล้ว แทบจะทุกทาง แต่ในเมื่อไม่ work ก็เลยเลือกที่จะไม่คาดหวังอีกต่อไป และการถอยมาในจุดที่สบายใจทำให้หลายอย่างนั้นดีขึ้น happy กว่าเดิมครับ